อยู่ป่าอยู่เขา เรื่องกินน้ำเยี่ยวเป็นยากินขี้เป็นยาพ่อกินมาแล้วลูก ไม่ต้องสอนพ่อหรอกพ่อกินมาแล้วฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่าตามพระวินัย เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็กินขี้ตัวเองเวลาขี้นี่เราไม่ต้องไปเอาตัวที่ออกมาเอาตรงกลางของมันเวลาเยี่ยวนี่ก็อย่าเอาเยี่ยวที่ต้นมันให้เยี่ยวนี้ออกไปก่อนและเอาตรงก่อนที่เอาตรงที่จะกึ่งกลางของมันตรงที่จะสุด ขอให้ช่องพ่อยอดธงชัยพ่อหนุ่มใบเขียวเข้าใจด้วยความเคารพนะลูกนะ ความเคารพในผู้เป็นพ่อคือพระพุทธเจ้าเนี่ย พระวินัยนี่ คือพ่อสอนพระนะลูกนะ ถ้าเราเป็นลูกที่ดี เราไม่ใช่ลูกเลวเราไม่ใช่ลูกอัปรีนี่ เราจะต้องเคารพนะ ยกเว้นลูกทรพี ลูกอัปรีพ่อพูดอะไรก็ไม่ฟัง อะไรก็ห้ามอะไรก็ห้ามมันจะเหมือน สุภัททะที่บวชตอนแก่ที่เป็นศิษย์ ของพระมหากัสสปะเถระเจ้าที่จับจ้วงพระพุทธเจ้านั้นลูกนะ มันเป็นกรรมหนักนะลูกนะอย่าพูดอย่างนี้ลูกนะ ให้เคารพผู้ทรงธรรมทรงวินัย ลูกต้องศึกษาด้วยเมื่อคณะสงฆ์แตกแยกกันให้เข้าข้างผู้ทรงธรรม ทรงวินัยนะอานนท์ ลูกเข้าข้างใครแล้วลูก พ่อยอดตรงใจพ่อหนุ่มใบเขียวเข้าข้างใครแล้วลูก ถึงท่าน จะแสดง เรื่องธรรมเรื่องวินัยที่ผาดโผน สละเป็นสละตายเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา แต่ทราบไหมว่า ท่านไม่ได้ทำเพื่อท่านนะ ท่านทำเพื่อเป็นตัวอย่าง ให้ชาวพุทธได้เห็นว่านี่คือความเคารพในศาสดาตัวเอง ในผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่คือพระพุทธเจ้า พ่อจะถามพ่อยอดตรงใจพ่อหนุ่มใบเขียวว่าลูกเคารพไหมล่ะ ลูกเคารพพระเจ้าไหมล่ะ ถ้าลูกเคารพพระเจ้าเนี่ย ลูกจะต้องหมอบปั๊บแล้วไม่ต้องมาคิดอย่างนี้ลูก กราบสาธุกับผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยซะลูก ทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นพระเราเนี่ยไม่ต้องทะเลาะกันลูก ท่านพูดไว้ดีแล้วจะมีผู้ปกป้องศาสนาบ้าง จะได้รวมกลุ่มกันสามัคคีกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่แตกแยกสามัคคี เรื่องจตุปัจจัยนั้น ก็มีพระวินัยทรง อนุญาตให้รับแบบนี้แบบนี้ดังที่พ่อพูดให้ฟัง อย่างนั้นที่ลูกบอกว่า พระวินัยไม่มีเนี่ยที่จะบอกว่าเนี่ยพระพุทธรูปอยู่ข้างหลังหลวงตาเนี่ย หลวงตามาก็เห็นพระพุทธรูปอยู่อย่างนี้นะลูกนะ หลวงตาไม่ได้ไปเช่าบูชามาจากไหนมันอยู่อย่างนี้ หลวงตาก็ได้กดได้บาทมาพระพักนี้ก็อยู่อย่างนี้ไปวัดไหนก็อยู่อย่างนี้ องค์นั้น ลูกขอโอกาสหลวงปู่ก็เลยอนุญาต เขาอยากสร้างพระพุทธรูปถวาย ก็อนุญาต นั่นแหละจะให้หลวงปู่ไปพิจารณาพระพุทธรูปเนี่ย ไม่ใช่วิสัยนะลูก พระพุทธเจ้านี่เลิศประเสริฐไม่ใช่เป็นของซื้อขายนะลูก ดูเข้าใจอย่าง งั้นหลวงปู่จึงสลดหดหู่เมื่อ เห็นเขาขายพระพุทธรูป อยู่ในร้านสังฆภัณฑ์ต่างๆเป็นความรู้สึกกระเทือนใจนะด้วยความเคารพ นี่ขอให้พ่อยอดตรงใจพ่อหนุ่มใบเขียวช่องนี้เข้าใจด้วยนะ ที่หลวงปู่พูดเพื่อส่วนรวมนะลูกนะไม่ได้พูดเพื่อหลวงปู่นะลูกนะฟังให้มันชัดด้วยลูกนะ ถ้าพระทุกรูปอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยเสมอกันนะลูกนะไม่ทะเลาะกัน อีกพระรูปหนึ่งพูดขึ้นเอาวินัยมาวัดปั๊บก็หยุดเลยอย่าค้าน ทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้น อย่าค้านกันที่ลูก รวมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมืออ้าวตอนนี้ด้วยเหตุด้วยผลอย่างนี้อย่างนี้จำเป็นด้วยเหตุด้วยผลอย่างนี้อย่างนี้นะแต่ผมเคารพนะแต่ผมทำได้แค่นี้ผมสาธุด้วย ยอมรับคำตำหนิติเตียนของผู้ทรงธรรมทรงวินัย นั่นเลยคือพระแท้คืออุบาสกอุบาสิกาแท้ลูกนะ ก็ดีลูกถามมาเลยพอจะตอบให้ พระวินัยมีนะลูกนะ นั่นแหละที่เป็นตำรามาศึกษาให้มันจบตรงนั้น พอศึกษาดีแล้ว หรือลูกกล้าเหลือที่จะเผาทิ้ง กล้าทำลายทิ้งเหรือลูก ไม่มีใครกล้าหรอกลูกนะ กรรมหนักนะ ไม่แต่พระพุทธรูปนี่ที่หลวงปู่เห็นหักที่เขาไปทิ้งตามโคนไม้ตามอะไรนี่หลวงปู่ก็บอกลูกขณะที่อยู่ข้างทางนี่ จอดรถลูกนั่นเห็นพระพุทธรูปคอหัก หาคอท่านหาอะไรท่าน แล้วเอาขึ้นรถเอามาต่อ แล้วประดิษฐานไว้อย่างดี ที่ความเคารพ ถึงหากไม่เป็นสมมุติเป็นหินปูนทรายหลวงปู่ไม่ได้กราบหินปูนทรายนี่ หลวงปู่กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่ แต่นี้เป็นสมมุติออกมาอย่างนี้แห่งประเทศไทยหรือในพุทธศาสนาระยะหลังๆมา ก็จำเป็นต้องกราบต้องไหว้ คือจำเป็นที่สุดต้องเคารพนะลูกนะ หลวงปู่ก็ไปเรื่อยเดี๋ยวก็ไปวัดพระแก้วนี่ไปกราบพระแก้วมรกต ที่มีเต็มตำนานสร้างว่า เทวดาเป็นผู้ที่เอาแก้วผึกนี้มาจากภูเขาหิมาลัย ตำราหนึ่งนะไอ้ตำราหนึ่งนะ เอามามอบให้กับพระนาคเสนเถระที่ต้องการสร้างพระพุทธรูป ครั้งแรกที่เกิดขึ้น จริงเท็จแค่ไหนอย่าเชื่อหรืออ้างตำราแต่ก็ต้องอาศัยตำรานะลูกนะ อย่ามีทิฏฐิมานะลูกหลวงปู่หลวงตาไม่มีทิฏฐิมานะก็ไข่ลูกนะเห็นเทศดุดันนี่เลยจะบอกว่าทิฏฐิมานะไปด่าคนนั้นคนนี้โอ้ยไม่ได้มีลูกกิริยาของธรรม ไม่ใช่กิริยาของพวกเปรตพวกผีนะลูกนะ กิริยาของธรรมเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนานะลูก พ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียว ลูกถือศาสนาอะไร ลูกถือศาสนาพุทธไหม ถ้าลูกถือศาสนาพุทธ ลูกก็ต้อง รู้จักหลักพระวินัยของพระ และก็ต้องเคารพหลักพระวินัยด้วย ถือว่าเป็นอวัยวะทุกส่วนของพระพุทธเจ้าที่เป็นของหยาบ พระกายหยาบแม้นถูกเผาถูกทำลายไปตามกาลเวลาแต่พระกายหยาบหนึ่งอย่างก็คือพระวินัย และ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า รวมตัวเป็นรูปเป็นร่าง เป็นพระพุทธเจ้าอยู่ทุกวี่ทุกวันนะลูก ถ้าลูกค้นในตำราจะทราบทันทีว่าเมื่อก่อนสิ้นพุทธกาล 5,000 ปีเหลือ7 วัน พระสารีริกธาตุที่อยู่ทุกจุดในโลกมนุษย์ในเทวโลกหรืออยู่ในโลกของบาดาล พร้อมทั้งสิ่งของที่เป็นของชาวพุทธก็จะไหลรวมตัวกัน ก่อสร้างร่างเป็นพระพุทธรูปเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา เทศโปรดสัตว์โลกอยู่7 วัน 7 คืน สัตว์โลกบรรลุมรรคผลพระนิพพานก่อนที่ศาสนาจะสิ้นเพียง7 วัน ศึกษาไปลูก อย่าเชื่อด้วยอ้างตำราแต่ก็ต้องอาศัยตำรานะขอให้ช่องพ่อยอดใจหนุ่มใบเขียวรับทราบด้วย หลวงปู่คิดจะอยู่ที่ป่าที่เขาอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตาย ไม่คิดจะออกมาอย่างนี้หรอก เจ็บไข้ได้ป่วยก็กินเยี่ยวกินอุจจาระของตัวเองตลอด อยู่อย่างนั้นเป็น10 ปีแล้วลูก พ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวรับทราบด้วย อยู่ป่าอยู่เขาอยู่รูปเดียว10 ปีแล้วลูกกินขี้กินเยี่ยวของตัวเองอยู่ชายแดนพม่ามาแล้วลูก เวลา เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นมาลาเรียนี่ก็เยี่ยวนี่แหละ ขี้นี่แหละหายก็หายไม่หายก็คือจบ อย่าพิกัด เอาขี้ฟังให้ดีนะลูกนะช่องพ่อยอดธงชัยพระพุทธเจ้าบัญญัติหลวงปู่ทำมาทางนั้น ขี้เนี่ยก็เอาไปตากแดดให้มันแห้ง พอตากแดดให้มันแห้งปั๊บ ก็เอาไปย่างไฟ นั่น จะปั้นขี้เป็นกลมๆหรืออะไรก็แล้วแต่ เอาไปตากแดดให้มันแห้ง อย่าเอาขี้มันเหลวนะแต่ขี้เหลวนี่มาปั้นไม่ได้นะเอาขี้มันแข็งๆหน่อยปั้นเป็นกลมๆเอกไปหาไอ้วัด <laughs> ไม่ต้องหัวเราะหรอกลูกเราพอทำมาลูกอย่าพิกัด พระพุทธเจ้าตรัสยังไงก็เอาอย่างนั้นคือเราพูดนี่พ่อช่องยอดธงชัยนี่นมใบเขียวเนี่ย เขาเขียนมาเนี่ย แต่พ่อไม่อยากให้เขียนตัวนี้คือว่าถ้าพระพุทธเจ้าเกิดในสมัยนี้พระวินัยจะเปลี่ยนไปไหม อย่าเขียนอีกนะลูกนะ มันเป็นการประมาทนะลูกนะ ห้ามบัญญัติเพิ่มห้ามเพิกถอนนะลูกนะ ลูกเข้าใจไหมเราก็รู้พระพุทธเจ้าเราจะไม่คิดอย่างนี้ลูกเปลี่ยนความคิดใหม่ซะลูก มีอะไรก็ถามมาลูกพ่อตอบให้ถ้าสิ่งไหนพ่อที่จะตอบได้อะ เอาพูดถึงเรื่องขี้ยังไม่จบนะ <laughs> เอาขี้กลมๆแล้วก็เอาสังกะสีหาสังกะสีมาเอาตากแดดบึงจนแห้ง แล้วก็เอาไปย่างไฟ ก็ไฟขึ้นเป็นถ่านแล้วก็เอาย่าง พอ ขี้ถูกย่างไฟมันจะหอมนะ ดมดู หอม มันจะหอมนะ สามารถที่จะปั้นเป็นลูกกลอนได้แล้วก็กินได้อย่างสบายเลย เวลาที่ งูกัดเป็นไข้อะไรต่างๆเอาลูกทำนะทุกคนนี่ทำเลยนะ แต่อย่าเอาขี้คนอื่นทำนะลูก <laughs> ให้เอาขี้ตัวเองทำพระเจ้าบัญญัติแล้วก็เอาตามนั้น จะโอ๊ยเอาขี้แม่แก้วทำก็ไม่ได้นะเอาขี้บักหิวนี่ยิ่งขี้เยอะมันกินเยอะเลยมันจะไปทำขี้ไก่ขี้มันนะเป็นยาพิเศษลูกอ่ะ เดี๋ยวก็ถ้าทำเป็นก้อนสมบูรณ์แล้วก็เอาผ้าขาวห่อ นี่เก่งนะลูกนะ เอาผ้าขาวห่อพกไปไหนมาไหน ถ้าเกิดท้องเสียปั๊บ เอาแก้วน้ำปั๊บเลยใส่แก้วน้ำน้ำใส่แก้วปั๊บเอาจุ่ม เหมือนกับชงชาเลยลูกกินเข้าไปปั๊บเลยถูกโดนยาสั่งถูกของใส่อะไรก็ตามนะลูกนะ แล้วเอ๊ะคงจะโดนของเขาแล้วนี่นิ่นนะลูกเตรียมไว้ก่อนเลยไม่ใช่ว่ามันโดนของแล้วเขาเตรียมนะลูกนะ นี่ขี้ไก่ขี้มันนะตอนนี้เริ่มเตรียมนะ ห่อขี้ไปใน <laughs> นี่พูดเอาความเป็นจริงนะนี่พุทธเจ้าบัญญัติยังไงเราเอาอย่างนั้นขอให้ช่องพ่อยอดใจพ่อนมไปเกี่ยวรับทราบด้วยพ่อทำมาก่อนทั้งนั้นลูก ไม่ต้องมาสอนพ่อหรอกลูก พ่อคิดที่อยู่ป่าอยู่เขาลูกเดียวจนตายไม่คิดที่จะออกมาอย่างนี้นะลูกนะเพราะเห็นพระไม่ได้อยู่ในธรรมในวินัย ช่องพ่อยอดใจไอ้ช่องพ่อยอดใจพ่อหนุ่มไปเกี่ยวรับทราบนะหลวงปู่เห็นได้ไปฆราวาสหลวงปู่ถือศีล220ข้อได้ไปฆราวาสนะ เห็นพระไม่ได้อยู่ในธรรมในวินัยหลวงปู่รับไม่ได้ กล้าได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหมล่ะเราเคารพพระพุทธเจ้าแล้วนี่มันไม่กล้านะลูกนั่นก็เหมือนเราเคารพพ่อแม่นี่แหละพ่อแม่บอกว่าลูกไม่ดีนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปกินเหล้าเมาสุรานะหลวงปู่ก็ไม่กินนะ ลูกเอ้ยอย่าไปนั่นนะพ่อแม่ไม่ชอบอย่างนี้อย่าไปหาเรื่องหาราวคนอื่นจะเป็นพวกนักเลงหัวไม้นะพวกอันธพาลพ่อแม่ไม่ชอบลูกครับ เห็นไหมล่ะ เราไม่เคยคิดว่าทำให้พ่อแม่เดือดร้อน ถ้าลูกขัดขืนผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ลูกเป็นคนดีไหม วันที่พ่อหลวงปู่นั้นถูกหาเรื่องนั้น หลวงปู่คิดจะฆ่าล้างโคตรครอบครัวนั้นเห็นไหม พอเข้าใจไหมลูกนะ พวกนั้นปีนั้นนะเอาปีเท่าไหร่เราลืมแล้วเรากำลังเป็นหนุ่มกำลังวัยรุ่นนะไปทำงานที่กรุงเทพ คนก็หาเรื่องพ่อเราก็อ่านหนังสือก็ไม่ก็ออกหรอกเขียนแต่ตัวนะเขียนแต่ว่าเซ็นชื่อตัวเองได้แค่นั้นแหละพอจะมีนิยมแล้วนะ แล้วก็ที่นาก็เยอะที่เป็นร้อยไร่เขาก็เลยว่าที่นาตอนนั้นเขาจะเอาเป็นที่อะไรล่ะเอาเป็นที่ ทำเลเลี้ยงสัตว์เพราะสมัยก่อนนี่มันไม่ได้มีนั่นเพิ่งจะมีโฉนดมาใหม่ๆตอนนั้นมีสคหรืออะไรนี่แหละสคหนึ่งหรืออะไรนี่แหละก็เสียค่าหญ้าค่าอะไรนี่แหละก็ตามนั้นแหละสมัยก่อนเพราะยังไม่มีโฉนด เขาก็เลยหาเรื่องนั้น น้องปู่อยู่กรุงเทพฟังนะพ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวความเคารพในผู้เป็นพ่อ พอทราบข่าวว่าพ่อถูกจับเข้าคุกเท่านั้นแหละ โอ้ยจะบอกว่าพ่อเจ็บยังไงลูกเจ็บอย่างนั้น พ่อเป็นคนบุญพ่อไม่เคยผิดอะไรกับใคร พ่อเป็นคนดีช่วยบ้านเมืองตลอดถูกหาเรื่องอย่างนั้นปั๊บเอาที่เราเนี่ยกูจะฆ่าล้างโคตรมึงเห็นไหมล่ะ นี่ความเคารพในผู้เป็นพ่อ ตำรวจคนไหนมันจับพ่อกูกูจะฆ่าล้างโคตรมึงทั้งหมดพวกตำรวจนี่ว่า นั่นแหละเราจึง ไม่พอใจกับพวกตำรวจตั้งแต่เป็นหนุ่มนั่นแหละก็เลยเตรียมตัวที่จะเข้าไปอยู่กับพวกคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้น นี่พูดให้พ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวทราบ ขอให้ลูกเข้าใจด้วยนี่ความเคารพไหมพูดด้วยความเคารพ เคารพผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ตายแทนได้แต่แทนได้ลูกเข้าใจไหม อย่าเชื่อเรื่องตำรา ถ้าลูกนี่ ถ้าพ่อยอดตรงใจพ่อหนุ่มใบเขียวปฏิบัติไปถึงนั้นจะทราบทันทีเลยอ่ะ ไม่มีคำว่าต้องติครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้หรอกที่ทรงธรรมทรงวินัยนั้น เพราะจิตใจมันจะซึมซับเข้าไปหมดซึมซับเข้าไปหมดไม่เคารพใครนอกจากพระพุทธเจ้าเท่านั้น พอเข้าใจไหม พ่อยอดธงใจพ่อหนุ่มใบเขียว ไม่เคารพใครตายแทนผู้เป็นพ่อได้ สละเป็นสละตายแทนได้ไอ้สละเป็นสละตายถ้าพ่อตายเราขอตายก่อนเหมือนพระอานนท์พอเข้าใจไหม นี่ ความเคารพสุดโต่งระดับนั้น เพราะรอดจากป่าจากเขาจาก ปากช้างปากเสือจากพวกระเบิดเขตชายแดนพม่าเพราะผู้เป็นพ่อคือพระวินัย ขอให้ช่องพ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวรับทราบด้วย ได้ดีพ่อพ่อ เมื่อได้ดีพ่อพ่อ หลวงปู่ก็จะถามพ่อยอดตรงใจพ่อหนุ่มใบเขียวว่า เรา จะมีความรู้สึกยังไง เมื่อเราได้ดีเพราะพ่อกับแม่คือพระเจ้า ถ้าพ่อยอดตรงใจประมาท กูทำเองกูได้ดีเองกูไม่ได้เกี่ยวกับใครก็แสดงว่าพ่อยอดธงชัยไม่ใช่มนุษย์ พอจะถามคืนเลยนะ ถ้าจิตใจของพ่อยอดธงชัยไม่เคารพผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ แสดงว่าจิตใจของพ่อยอดธงชัยไม่ใช่มนุษย์ เขากราบเขาไหว้หลวงปู่เพราะอำนาจผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่คือพระพุทธเจ้า ถ้าหลวงปู่ไม่เคารพพระพุทธเจ้า ก็แสดงว่าหลวงปู่ไม่ใช่มนุษย์สิขอให้พ่อยอดธงใจพ่อหนุ่มใบเขียวรับทราบด้วย หลวงปู่ก็เป็นเหมือนพวกลัทธิพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยหรือพวกสัตว์เดรัจฉานที่เอาผ้าเหลืองห่มไว้สิ